สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับพวงกุญแจดอกทิวลิปนะคะ ทำสี earth tone นะคะวันนี้ น่ารักน่ารัก ด้ายที่เราใช้นะว่าวันนี้เป็น summer สาม ply นะคะ เส้นจะถักสบายดีกับกว่าไหมพรมหน่อยนะคะแล้วก็มีห่วงกุญแจ แล้วก็จะมีห่วงสำหรับ เกี่ยวกับใบ ห้อยอย่างนี้นะคะ หรือใครจะเย็บ โดยที่เราไม่มีห่วงเนี่ยเราใช้เย็บ ติด ตอนตอนประกอบอะค่ะ ร้อยติดกับพวงกุญแจไปได้เลยนะคะใช้ใช้ได้เราไปโดยไม่ต้องใช้ห่วงถ้าเราไม่มีนะคะ แล้วก็จะมีเข็มเก็บได้เข็มวันนี้เราจะใช้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มิลนะคะ แล้วก็มีกรรไกรมีใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันนะคะ เราจะถัก ตัวตัวดอกก่อน นะคะ ส่วนใบเนี่ยนะคะ ใบจะเอ่อ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำขนาดเล็กนี่นะคะแต่ถ้าเราอยากถักขนาดใหญ่ก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาสองโซ่นะคะแล้วก็จะ เพิ่มในหลักตรงกลางเนี้ยสองโซ่นะคะ ไม่ยาก ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาถัก ดอกกันก่อนนะคะ ถักดอกเราก็จะขึ้น Magic Ring นะคะ เดี๋ยวหาเศษด้ายมาไว้ นับโซ่ ทำ Magic Ring นะคะ ถัก single crochet ลงในนี้เดิน Magic Ring นะคะหกครั้งค่ะ ห้า หกค่ะ โทษจะขยับเก้าอี้ นะคะ แล้วก็รูด ขยับกล้อง แถวต่อมาเราจะถักวนนะคะเราจะไม่ถักเราไม่ถักจบแถว โดยการใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกนับได้ ถัก ซิงเกิลเอ่อ single crochet นะคะลงในหลัก สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ถักจนรอบเลยนะคะสองครั้งในหลักเดียวกัน ค่ะ แถวต่อไปนะคะ หลักแรก single crochet นะคะหนึ่งครั้ง หลักถัดมา single crochet สองครั้ง ในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ single crochet หนึ่งครั้งในหลักถัดมา แล้วก็สองครั้งนะคะในหลักถัดมา เราจะถักจนรอบเลยนะคะ จนรอบนี้เลยนะคะ ค่ะแถวสุดหลักสุดท้าย รอบนี้เราจะได้สิบแปดหลักนะคะ แถวต่อมานะคะ ถัก single crochet ในหลักแรกนะคะ หลักต่อมา single crochet ค่ะ หลักต่อมา single crochet สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หลักต่อมา หนึ่งครั้งนะคะ สองครั้งในหลักเดียวกัน รอบนี้เราจะถัก single crochet สองครั้งนะคะแล้วก็มาถัก V นะคะถักจนรอบเลยนะคะ รอบนี้เราจะได้ยี่สิบสี่หลักนะคะ ค่ะ ถ้าใคร <coughs> ต้องการดอกเล็กนะคะ เราก็จะพอ แค่ยี่สิบสี่ซิงเกิลนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถัก โดยรอบลงมาก็จะได้ดอกเล็ก แต่นี้เราจะถักอีกรอบนึงนะคะ เท่ากับถักถักเอ่อ single crochet หนึ่ง single crochet สอง single crochet สามนะคะ เราจะถัก สาม เอ็กซ์ แล้วก็ สองครั้งในหลักเดียวกัน นะคะ แล้วก็ เท่ากับ x x x นะคะ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ v นะคะ โดยสัญลักษณ์บางคนก็จะเข้าใจแบบนี้นะคะ ถักจนรอบนี้เลยนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ เราจะได้ฐาน สามสิบ สามสิบ single crochet หรือ สามสิบ เอ็กซ์ นะคะ แล้วแถวต่อมาเราก็จะถัก X รอบเลยนะคะ ถัก single crochet ทุกทุกหลักนะคะ จนรอบ กับเอ่อ ฐานดอกก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าฐานดอกก็จะมีห้า ห้าแถวนะคะ แล้วจะถักตัวตัวลงมาเนี่ยสิบแถวนะคะ ทั้งหมดจะเป็นสิบห้าแถวนะคะ X แถวที่หนึ่งนะคะ ถักจนรอบเลยนะคะ ทั้งหมดสิบห้าแถวนะคะ เดี๋ยวมาพบกันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาถึงแถวที่สิบห้าแล้วค่ะ ก็จะได้ ตอนนี้น้ำหนักมือคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะความยาวตรงนี้ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะสั้นกว่านี้หรือจะยาวกว่านี้ เพิ่มลดตามตามสะดวกเลยนะคะ เราก็ตัดด้ายออก นะคะ ต่อไปเรามาถักใบกันนะคะ ถักใบเราก็จะใช้สีเข้มนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ สิบสามโซ่นะคะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ไปได้สิบสามแล้วนะคะ ก็จะถัก สลิปนะคะ เลื่อนห่วงในหลักแรก หลักต่อมานะคะ single crochet ค่ะ หลักต่อมา half double crochet นะคะ หลักต่อมานะคะ double crochet ค่ะ double crochet หลักถัดมานะคะ เท่ากับ double crochet สองหลักนะคะ หลักต่อมาเราจะพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ หลักต่อมาพันหัวเข็มสองครั้งเหมือนกันนะคะ ค่ะ หลักต่อไปเราจะถัก double crochet นะคะ ถัก F นะคะ แล้วก็ถัก F อีกหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถัก T นะคะ หรือ half double crochet นะคะ ถัก X ค่ะ และหลักถัดมา หลักสุดท้ายนะคะ slip stitch นะคะ เนี่ยค่ะ สิบสามโซ่นะคะ แล้วก็ slip stitch X T F สองหลักนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง สองหลัก F แล้วก็ T นะคะ ตัวหลักสุดท้ายนี่เราจะถักในหลักเดียวกันนะคะ slip stitch สองครั้งนะคะ แล้วก็ถัก X ในหลักถัดมานะคะ ถัก T ถักย้อนกลับเหมือนที่เราถักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ถัก F สองหลักนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง สองหลักนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ใบใหญ่เราเพิ่มเพิ่มจากสิบสามเป็นสิบห้านะคะแล้วเราก็จะเพิ่มตรงนี้จากสองเป็นสี่นะคะ ก็จะได้ใบที่ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตัดได้ แล้วก็ slip stitch หลักสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็ เลื่อนห่วงติดกับ หลักแรกนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะมาลงที่หลักแรกนะคะควัก ดึงผ่านมาเลยค่ะ ลงทุกหลักนะคะ ซีผ่านเลยนะคะ ซีผ่านทุกหลักเลยนะคะ ค่ะเราจะซีผ่านจน จนสุดท้ายนี้นะคะ แล้วก็ล็อกไหมค่ะ เราก็จะได้ใบ นะคะ ตัดได้ ถ้าใครไม่มีห่วง ห่วงใส่อย่างนี้นะคะ เราสามารถ เย็บติดกับพวง หาพวงไม่เจอ สามารถเย็บติดกับพวงระยะไหนเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้เรามี ห่วงเราก็จะเย็บติด เนี่ยนะคะ เดี๋ยวตอนเราจะเกาะกับพวงเราค่อยอ้าได้นะคะ แล้วเราก็เก็บได้ไปเลย นะคะ นะคะ เราก็จะได้ใบ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถึง เอ่อ ทำสายกันนะคะ สายวันนี้เราจะถักสายคู่ เอาสองสีนะคะ เราจะเริ่มจาก เหลือปลายไว้ผูกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จับอีกสีหนึ่งมานะคะ อีกสีหนึ่งมาพันแบบนี้นะคะ เราก็จับ ได้พันแบบนี้นะคะ ค่ะ ความยาว เอ่อ ตามต้องการเลยนะคะ ว่าอยากได้พวงสั้นพวงยาว แต่ที่ทำนี้ประมาณ สิบสอง เซนนะคะ ความยาวได้ สิบสอง เซนนะคะ ค่ะ เราใช้พันหัวเข็มแบบนี้ นะคะ นะคะ เดี๋ยวมาพบกันค่ะ ค่ะ เมื่อได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตัดได้เลยนะคะ เราก็จะได้สาย นะคะ แล้วเราก็มา ใส่ห่วงกุญแจกันนะคะ เราก็ประกอบเข้ากับตัว ตัวดอกสะก่อนนะคะ ค่อยๆเก็บมา ลอดผ่านมา นะคะได้ข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่ง พอดีเข็ม เข็มหัวมันเล็ก หลุดเลย ค่ะแล้วก็กลับ มาเพื่อที่จะดึง ค่ะเพื่อให้เห็นสักนิดหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ดึง ตัวที่เราถักห่วงนี้รัด นะคะ ดึงให้แน่นแล้วเราก็ขมวดปมเลยนะคะ มัดอีกรอบ เราก็จะได้สายนะคะ นี่เราจะมาใส่ใยกันนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ใบนี้เราจะถักสองใบนะคะ พอดีถักไว้แล้วหนึ่งใบ ลืมบอก เราก็มาเก็บ อันนี้จะเป็นใบใหญ่ที่บอกว่าเพิ่มสองหลักนะคะ จากโซ่สิบสามเป็นโซ่สิบห้านะคะ แล้วเราก็เพิ่มตรงกลางนี้จากสองเป็นสี่นะคะ เราก็จะได้ ใบใหญ่ขึ้น ถ้าไม่มีห่วงนะ เราก็เย็บ เย็บติดกับอันนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่มีห่วง จะใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ เย็บติดไปเลย จะใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ สองใบนะคะ อันนี้เรามา บอกกันนะคะ แก่แล้ว ร้อยต้องหาตัวช่วย ค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่ใยเลยนะคะ นี่นะคะ วิธีการเย็บเราก็จะเย็บ กับฝั่งตรงข้ามนี้นะคะกึ่งกลาง ฝั่งตรงข้าม กะ นี่นะคะ แล้วกลับมา แล้วก็ล็อกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ พอมาฝั่งนี้นะคะเราก็จะลอดจาก ตรงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ ไปฝั่งนี้นะคะกะระยะ จากหลักนี้มา ลอดมานี่นะคะ เนี่ย ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาฝั่งนี้ กะระยะ ให้มันอยู่กึ่งกลาง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ลอด ค่ะเราก็จะได้ เราก็เก็บได้ล็อกเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เก็บได้ จบ ค่ะแล้วเราก็มาประกอบ ใบกันนะคะ เราจะใช้ตัว ครีมนะคะอ่า เราจะใส่ ตรงไหนก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่ข้างบนหนึ่งใบ นะคะแล้วก็บีบ แล้วก็ใส่ข้างล่าง ยังบอกถ้าเราไม่มีห่วงก็ใช้ด้ายเย็บติดไปเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ เป็นสี earth tone นะคะ ทุกคนลองทำดูนะคะ จะใช้สีสดใสอะไรก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใบจะใช้สีเขียวหรืออะไรก็ได้นะคะเผอิญวันนี้เราทำสี earth tone ให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ